คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ 80/365 เวลาที่เรารู้ว่าปัญหาแท้ของเราคืออะไร นั่นแหละคือปัญหาของเราได้ถูกแก้ไขแล้ว แค่เมื่อเห็นปัญหาเท่ากับปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว แต่ถ้าเรามองไม่เห็นปัญหาในปัญหา ชีวิตเราก็จะได้แต่หาทางออก และหาไม่เคยเจอ เราก็จะเดินวนลูปในอ่างเดิมซ้ำไปซ้ำมา เราก็จะได้กลายเป็นแค่มนุษย์ที่ชอบพายเรือในอ่าง เมื่อเราได้คำตอบของต้นตอ ทุกอย่างก็จะได้รับการคลี่คลาย เมื่อแก้ต้นตอได้ก็แก้ได้ทุกปัญหา เมื่อจิตสงบพบทางสว่าง เมื่อจิตรกก็หาทางออกไม่เจอ คำตอบหนึ่งของการแก้ต้นตอปัญหาชีวิตของเรา นั่นก็คือการเป็นหนึ่งเดียว เดินกระแสทางเดียวกับเบื้องบน การไม่ขัดไม่แย้ง ไม่ต่อต้าน ไม่เดินสวนทาง เขาว่ายังไงก็ว่าตามนั้น เบื้องบนว่ายังไงก็ว่าตามนั้น ใครก็ตามที่เข้าใจหลักธรรมชาติ หลักกลไกของกระแส คนผู้นั้นย่อมไม่มีความขัดแย้ง ย่อมไม่เจอปัญหาความขัดแย้งในชีวิต ธรรมชาติว่าไงเราก็ว่างั้น เบื้องบนว่าอย่างนี้เราก็ว่าอย่างนี้แหละ คนอยากทุกข์ก็ขัด ก็ต้าน ก็ไม่ต้องเชื่อ คนที่อยากสุขก็เดินตามกระแส